ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่พินพาไปดูสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆที่มีหนามรอบตัว น่ากลัวแต่ก็น่ารักน่าเอ็นดูด้วย นั่นก็คือเม่นแคระค่ะ เม่นแคระหรือเฮดฮอกนิยมเลี้ยงในประเทศไทยเรามาระยะหนึ่งแล้วนะคะ สายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันก็คือ African Pygmy Hedgehog ค่ะ เจ้าหนามปุยปุยนี่เป็นสัตว์กินแมลงนะคะ และอาจจะเป็นพวก introvert ด้วย เพราะชอบอยู่ตามลำพังค่ะ และจะมีพฤติกรรมสร้างอาณาเขตส่วนตัวด้วยนะคะ ใครที่จะเลี้ยงน้องเขาต้องรู้จักนิสัยหรือพฤติกรรมธรรมชาติของเขาค่ะ เม่นแคระจะออกหากินตอนกลางคืน กลางวันก็เลยจะนอนหลับนิ่งๆซะเป็นส่วนใหญ่ ใครชวนเล่นตอนกลางวันก็อาจจะผิดหวัง แต่ถ้าเราต้องออกจากบ้านทุกวันแล้วกลับมาบ้าน ก็อาจจะได้เล่นกับเขาตอนก่อนเข้านอนนะคะ แต่ทีนี้น้องเขาจะไม่นอนค่ะ เพราะเขาจะอยากรู้อยากเห็น ชอบมุดและปีนป่าย อาจจะทำเสียงดังช่วงที่เราหลับก็ได้ ถ้าเขาอยู่ในธรรมชาติเนี่ย เขาสามารถเดินทางได้ไกลถึง 5-10 กิโลเมตรในแต่ละคืนนะคะ ถึงตัวจะเล็กแบบนั้น ส่วนขนเม่นแคระเนี่ยสามารถหลุดได้นะคะ แต่ก็ไม่มีการสลัดขนใส่เหมือนกับในการ์ตูนค่ะ น้องเม่นแคระจะมีอายุ 5-7 ปี แต่ก็มีน้องทอวัน เม่นแคระที่เมืองซิลแคบอกประเทศเดนมาร์กที่อายุยืนถึง 16 ปีค่ะ น้องทอวันตายไปแล้วเมื่อปี 2016 นะคะ แต่ก็ยังเป็นเม่นแคระที่อายุยืนมากที่สุดค่ะ เม่นแคระอาจจะตัวเล็ก เลี้ยงในกรงได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าในธรรมชาติเขาเดินทางได้ไกลมาก การจะเลี้ยงเขาในกรงก็อาจจะต้องเตรียมที่หรืออุปกรณ์ให้เขาได้ปีน มุด หรือเดินเล่นค่ะ ที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดคือ การทำความรู้จักนิสัย และพฤติกรรมของเขาว่าเหมาะกับเราไหม การดูแลสุขภาพ ความสะอาด การให้อาหารที่ดีและเหมาะกับสัตว์แต่ละชนิดนะคะ และที่เราต้องไม่ลืมคือ นมไม่ได้เป็นอาหารสำหรับสัตว์ทุกชนิดค่ะ ถึงมันจะดูชอบกิน แมวอาจจะชอบเลียนมในชาม ก็ไม่ควรให้เขากินนมวัว เม่นแคระก็เหมือนกันค่ะ น้องๆบางคนอาจจะเคยเห็นเม่นแคระของคนอื่นว่ายน้ำได้ แต่ก็ไม่ใช่เม่นแคระทุกตัวที่ว่ายน้ำเป็นทันที อาจจะต้องใช้เวลาและฝึกเขาค่ะ และในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงทุกชนิด ความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เลี้ยงเม่นแคระก็ต้องหาหรือเปลี่ยนสิ่งปูรองรังให้เขาสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง หรือทุกครั้งที่เปื้อนนะคะ
พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกตัวให้แปลกและแตกต่างอย่างอัศจรรย์ และสั่งมนุษย์ให้เป็นผู้ดูแลค่ะ และในวันหนึ่งที่แผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ และเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกัน และเด็กเล็กๆก็จะนำพาพวกมันไป